มีข่าวดีสำหรับชาวระยองนะคะ โดยจะมีการจัดงาน Thailand Smart Money Rayong ปีที่ 8 นะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-29 มิถุนายนนี้นะคะ ที่เซ็นทรัลระยองชั้น 1 พบโปรแรงค่ะ สินเชื่อลงทุนประกันพร้อมกิจกรรมสนุกๆของรางวัล แล้วก็เสวนาเรื่องการออมแบบจัดเต็มด้วยค่ะ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว ร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและเอกชน เตรียมจัดงาน Thailand Smart Money Rayong ครั้งที่ 8 อย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ 27-29 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองชั้น 1 เพื่อเปิดพื้นที่ให้ประชาชนในจังหวัดระยองและพื้นที่ใกล้เคียง ได้เข้าถึงบริการทางการเงินอย่างรอบด้าน พร้อมกิจกรรมสร้างความรู้ทางการเงิน และโอกาสในการลงทุนในอนาคต ภายในงานค่ะพบกับธนาคาร บริษัทประกันภัย และสถาบันการเงินชั้นนำนะคะอาทิธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ที่พร้อมให้คำปรึกษาด้านการวางแผนการเงิน การลงทุน การซื้อบ้าน รวมถึงการจัดการหนี้สินอย่างรอบด้าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายผู้เข้าร่วมงานจะได้พบกับโปรโมชั่นทางการเงินสุดพิเศษนะคะ ที่มีเฉพาะภายในงานเท่านั้นอาทิ ดอกเบี้ยเงินฝากพิเศษ สินเชื่อบ้านดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.89% สินเชื่อรีไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.45% รวมถึงแพ็กเกจประกันสุขภาพและประกันชีวิตราคาสุดคุ้ม พร้อมข้อเสนอพิเศษสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการขอสินเชื่อเพื่อขยายกิจการนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมเสวนาให้ความรู้อย่างเช่นหัวข้อ สลากกอชทางเลือกใหม่ของการออม จากกองทุนการออมแห่งชาติ รวมถึงกิจกรรมแจกของรางวัลสำหรับผู้ที่ทำธุรกรรม หรือร่วมกิจกรรมภายในงาน อาทิสมาร์ทโฟน บัตรของขวัญเงินสด และเครื่องใช้ไฟฟ้า ผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้า หรือว่าร่วมกิจกรรมกับบูธต่างๆ เพื่อรับของที่ระลึกสุดพิเศษ โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Thailand Smart Money ครบครันทั้งความรู้ความคุ้มค่าและความสนุกในที่เดียวค่ะ